ว่าไงทุกคน พี่รอนานแล้วนะเนี่ย หายไปไหนกันหมด
มาแล้วแม่มาแล้วอาจุมขึ้นรถจุม
อ่ะพี่พร้อม
อ่ะแม่สตาร์ทก่อนสตาร์ทรถก่อนโอ้ยตื่นเต้นมันตื่นเต้น
โอ้น้องจุม จุมลูกทางนี้ จุม มาจุม จุม อินดี้เหรอลูก ไปไหนอ่ะ
ไปไหม
หนูไปไหน
จุม
พี่ขามอยู่นี่ลูก
จุม
จุม
จุมจุมไปเปล่า
จุมดมกลิ่นอะไร
เร็วๆแม่จะไปแล้วนะ
นี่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 รถเปิดรอแล้วลูกมาเร็ว
ไม่ไปหรอ
โอ้ย จวมจวมเจียมเจียม
บ๊ายบายแล้วนะเที่ยวกัน
บายบาย
วนรอบนึงก่อน จุ๊บกัน โอเค
อะ
มาแล้วนะพาไปวนหน่อย บอลอยากเที่ยว
ดูท่าทุกตัวขอดูก่อน ไอ้ว่าไงวัยรุ่น
วัยรุ่น
ว่าไงวัยรุ่นฝั่งนี้ อ๋อโอเค ไปนะ ไปเที่ยวกันใช่ไหม
เออบ๊ายบาย
บาย
วนรอบๆก่อนนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แดงปกปิดออนทัวร์ของเรา วันนี้เราก็ วนรอบหมู่บ้าน พาหมา <laughs> โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ แล้วก็โอเค โอ้โหเท่จังเลยพี่ขำเท่จังเลยมาดูทางด้วยดูทาง เห็นเพื่อนหมา แม่เพื่อนเพื่อน แวะทักทายเพื่อนก่อนไหมไม่ลูกไม่ <laughs> มีเพื่อนแล้วไงมีเพื่อนเมฆนั่งอยู่เป็นเพื่อนแล้วไง ตูมตูมชอบตูมชอบนอนท่านี้ แต่เล็กจนโต พี่เขาเล่นบอลกันข้างทางแวะเล่นก่อนได้ไหม เอาพี่ขามไปไหนล่ะ
ถามอยู่ตรงนี้
หรือ จะงกหน้าอยู่ หนึ่งรอบนะลูกนะ เอาแบบ เที่ยว รอบหมู่บ้านไปก่อนเพราะว่าฝนตกช่วงนี้
ช่วงนี้
ไม่เหมาะกับการออก ท่องเที่ยวเท่าไหร่นะ เฮ้ย หมกหน้าไว้ไม่ต้องปิดรั้วบ้านเพราะว่าเราจะวนเข้าบ้านกันเอาพี่หมาใหญ่อีกละ พี่หมาใหญ่หลบหน่อยพี่หมาใหญ่ พี่ขาม พี่หมาใหญ่ พี่ขามมองใหญ่เลย ขามมามองหาแม่หน่อยแล้ว <laughs> ได้นั่งรถเที่ยว ก็พอใจแล้วใช่ไหมขามขาม
ใช่ไหม
ขามขามอยู่ไหน
ครับตอนนี้กำลัง
แก๊งสเตอร์ของเราก็มีพี่เมฆ พี่เมฆอยากมาด้วย นี่ก็เป็นวัดตาลนะคะพี่ขามอยู่วัดตาลนะลูก โอเคนะฝนก็จะตกอีกแล้วเนี่ย พี่ขำๆก็ไม่ค่อยได้ออกข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวเลอะเทอะใช่ไหม
<laughs> มาแล้วนะฮะ
โอ้ยถึงบ้านไวจุงเลยถึงบ้านแล้ว
มาแล้วนะฮะ
ถึงบ้านแล้ว
ดับฝันหมามากเลยอ่ะ โอ๊ยทำไมถึงบ้านไวอ่ะ ถึงบ้านไวมากเลยพี่ไม่อยากจะลงเลยเนี่ย แม่โกหกก็เปล่าอ่ะ ดูหน้าพี่ซะก่อนนี่ยังไม่อยากลงเลยอ่ะ ยังฟินอยู่เลยอ่ะแม่
ไปอีกไปอีกเหรอ
หน้าตาบ่งบอกว่าทำไมมันไวจังเลย
ก็ถึงรอบหมู่บ้านไงคะ
ของจูม
ตูมยังไม่รู้เรื่องเลยตูมหลับ ตูมไม่รู้เรื่อง
ตูมยังผึ่งแอร์กำลังฟินๆเลยอ่ะแม่
ตูม
ถึงไวอย่างนี้เลยเหรอพี่ไม่ลงพี่จะประท้วงพี่จะนอนในรถนี่แหละ เอาสิ ใครจะทำไม พี่จะไม่ลง
ลงแล้วลูก
จนกว่าพี่จะได้ไปอีก2 รอบ
พอมึงลูกพอแล้ว
นานๆทีพี่จะได้ขึ้นรถออกไปนอกบ้านสักทีอะ ว้า เซ็งจริงนี่น้องตูมเขี่ยหัวพี่ทำไม เราจะประท้วงกันนะจูมนะเราจะไม่ยอมลงจากรถจนกว่าแม่จะพาเราออกไปอีก แต่นะจะบอกนะขามนะ ว่าน้าจะไม่พาออกไปแล้ว <laughs> เพราะแม่ต้องไปทำอย่างอื่น ว้าเซ็ง
อามทำลูกลูก
อะไรคุณแม่ดูคุณลูกก่อน ดูลูกคุณก่อนลูกคุณแบบหน้าตาเซ็งละห้อยมาก
ดู
นั่นนิ่ง โอ้แม่มีอารมณ์ถ่ายรูป
ดูหน้าพี่ขามดิ
ถามครับ ถามทำไมนั่งนิ่งอย่างนั้นนะลูก ถามเซ็งอะนะ
ถามครับ
ถามเซ็งอะ ป้า มีเด็กไม่พอใจนะคะเด็กอยากไปอีกนะหน้าสีหน้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นิดนึงน้องจูม จูมก็จะไม่ลงรถจูมขอหลับบนรถนี่แหละทุกคน